ไปจ้าทุกคนย่างหาอีกจ้า Let's go walk. เห็นแต่ไกลเลยจ้าทุกคน เฒ่าเราไป เห็นแต่ไกล โอ้ยพอดีเราจ้าทุกคน
All good?
ทิ้งไว้นี่ ละ
What about these two? Three. Oh, is it raining?
ดอกนี่งามงาม
I found another one. And another one.
Yep.
And another one.
ใส่ถังจ้า ทุกคน
I brought my seat pad with me. I could sit down. Go back and get it.
โอ้ดอกงามๆเลยจ้า ใส่ถัง
Hmm?
What?
Should go get my little cushion. I could sit down. I really don't like standing today.
Why not?
Doesn't feel good.
อยู่ใต้หินจ้ะทุกคน ใส่ได้ว่าดอกนี่ ดอกงามงามเห็ดนี่ถ้าเห็นเขาเจ้าก็สิอยู่เป็นใกล้ๆกันเนาะจ้ะทุกคนจ้ะเป็นกลุ่มเป็นก้อน เนี่ย จะเป็นแบบนี้โอ้ดินหลายหลายเนี่ยจ้ะได้บ่นี่ เป็นทรงสีเทาๆแล้ว เป็นทรงสีเปื่อยๆแล้วจ้ะทุกคน
This one that's upside down. <laughs>
เอาเอาไว้นี่ละจ้ะ มันเปื่อยแล้ว เห็นแล้วทุกคน ตั้งจุดเทินเจนเทินละเจนเทินเจนเทินเว้ย ทุกคน
Oh, it's growing sideways too. It's got ants in it though.
เบิ่งดอกนี่
No?
That's good.
Okay.
เก็บจ้ะโอ้ That's fine.
I'm sure you can get the ants off of it.
Yep. โอ้ย ดอกงามแห้งทุกคนเบิง
What's all down here? With the stem?
The root. นี่อีกจ้าทุกคนเนี่ยโน่นๆนี่ก็แม่นเนี่ย เห็นบอเนี่ยทุกคน เห็นโน่นๆนี่มาแม่นโลด ใส่ถังจ้า นี่อีกหนึ่งดอก
Hey, big one over here.
โอเค wait for me. นี่อีกหนึ่งดอกจ้า สามีว่าเห็นอยู่ทางนั้น Big one ว่าสันสามีว่า Where? อ๋อ เจอดอกนี้
There's an ant. Look at him crawling on this one. See him?
Yeah. Oh, just leave it.
That one ain't no good anyway if it's got ants crawling on it. There's ants in the bottom of your bucket too. Lots of them.
โอ้ ดอกไงดอกงามจ้า เบิ่งดอกนี่จ้าทุกคน สีงามเนาะทุกคนจ้า สมควรเขาเอิ้นเห็ด lobster.
See, it's sideways.
Yeah.
How's that even happen?
I know. ดอกงามๆจ้า ใส่ถัง อันนี้ได้บ่ ดอกน้อยๆข้อยเห็นอยู่ใต้ขอน ใต้ขอนไม้ โอ้ยบ่ธรรมดาได้นี่ทุกคน เบิ่งดอกนี่ดู อยู่ในหญ้า เก็บดอกนี่จ้ะทุกคน โอ้ย ดอกแต่ละดอกใหญ่แฮง ทุกคน เต็มถังแล้วเนี่ย นี่ก็เห็นอีกหนึ่งดอกอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้หญ้า ได้บ่น้อนี่ เอาได้อยู่จ้าทุกคน ดอกใหญ่ๆเลย ทุกคนคอยเหลือบมาเจอดอกนี่ ตั้งทะเลอยู่เลย โอ้ ทุกคน เฮ็ดจนเทินอยู่จ้ะทุกคนจ้าดอกนี้ ดอกแบบงามดอกแบบใหญ่ พุ่นน่ะขาเพิ่นน่ะ เปิดทุกคน อลังการงานเห็ดแห้ง มีแต่ดอกใหญ่ๆฝนตกมาเอ่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ อันนี้ได้บ่เอาไว้นี่ล่ะจ้ะทุกคนเอาดอกใหญ่ๆเนาะพระเอกคอย เก็บติดทางเลยจ้ะทุกคนจ้าเห็นรถบ่ย่างหาคุณจ้ะทุกคน เห็นเหลือง เหลือง
Here you go, right here, big one. Two. Huge.
Yep.
Sideways again.
โอ้ย ดอกจะแมนเวอร์วังอลังการเนาะ
No bugs.
เบิ่งดอกเพิ่นใหญ่แห้งพูดนะ
Oh my gosh. That's an ugly fucking mushroom.
<laughs> ทุกคน
That's an ugly fucking mushroom.
เบิ่ง เบิ่งดอกนี่ทะเลทะล่าใหญ่เบิ่งเกิ้ง ดอกเดียวนี่ก็เกือบเต็มเลยได้นี่ ทั้งข่อย ดอกนี่เถาไปเนาะ
Got two of them. Nah.
นะจะเอาไว้นี่ละจ้ะเบิ่งดอกนี่จ้าเท่าไปนี่
Too old?
I don't know. I don't think so. See, still good.
Yeah, let's leave it. What are we gonna do with all these things? We'll be out there cleaning them for three hours tonight.
Yep. เบิ่งขา
Can't leave shit or all they go bad.
ขาใหญ่แห้ง อันนี้ก็บ่แม่นจ้ะเน่าแล้ว เจออีกแล้วจ้าทุกคน
Ooh, three, four. Cool.
ดอกงามๆเลยจ้ะ กองอยู่แบบ นี้
Need to go back to the car.
Yep.
Bring a garbage bag to put those in in the car, you know? I got that thing of garbage bags out there. I got that big white one.
นี่
You got a double one? Yep.
อุ๊บ
It's two.
นี่งามๆจ้ะทุกคน สวยๆเลย
You didn't bring the brush with you?
No, forget.
What about that one?
No. พูนจ้าทุกคนจ้าข่อยเห็นอีกแล้ว
This is big. Look.
Yeah.
Yeah, look, it's got a huge stem on the bottom. There's a baby one, too.
เก็บจ้าทุกคน
Maybe for a snack. Oh, look over here.
Yeah, I see that one too.
Same across the street, just lobsters.
No, they don't have anything over there. เนี่ยดอกแบบนี้กำลังอ่อนๆจ้ะทุกคน
I think you filled that up enough. You're gonna spill them on the way back.
เต็มถังแล้วจ้า
I'll meet you back at the car. You safe? From bears?
เห็ดที่เก็บมาได้เฮาก็สิล้างทำความสะอาดเนาะทุกคน ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ตากแดดจ้ะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันหลายเนาะ ก็เก็บไว้กินบางส่วน บางส่วนเราก็เก็บไว้กินมันเยอะเราก็ตากแห้งไว้จ้ะทุกคน